ครับวันนี้จะมาบอกวิธี การแก้ปัญหา ใส่หลอดไฟ หลอด สี่สิบห้า ชิป แล้วใส่เข้าไป ทั้งสี่หลอด จะกระพริบคู่ ปัญหาเกิดจากสาเหตุอะไร ชมเลยครับ วิธีการแก้ปัญหานะครับ เราต้องถอดกล่อง ตัวรีเลย์ส้มนี้ออกมาก่อนนะครับ ถอดออกมาปุ๊บ เราจะเห็น สายข้างในนะครับ เราถอดออกนะครับมันจะเป็นสายหลอดไฟ ที่ทำให้ไฟเลี้ยวมันคลาย กระพริบคู่ เป็นเพราะหลอดไฟตัวนี้นะครับ หลอดไฟเลี้ยวตรงหน้าปัดด้านใน เป็นตัวนี้นะครับ หลอดนี้ เราก็ทำการ ดึงออกไม่ก็เปลี่ยนหลอดใหม่เลยนะครับ เป็นตัวนี้ครับ เรามาดูกันว่ามัน จะได้ไหม เรียบร้อยครับ เปิด ทีละข้างได้ปกติแล้วครับ